โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้คงอยู่อย่างมีสติและจดจำพ่อ การเข้าไปสู่สภาวะ ของการไม่มีอะไรเลยหรือการนอนหลับนั้นคือการไม่มีโยคะ คำถามของเมรีในวันนี้ทำไมลูกๆไม่ได้รับอนุญาตให้นั่งที่นี่ด้วยการหลับตา คำตอบถ้าลูกนั่งด้วยการหลับตาขโมยสามารถเข้ามาขโมยสินค้าในร้านของลูกได้ มายาขโมยจะไม่ปล่อยให้สติปัญญาของลูกซึมซับสิ่งใด ถ้าลูกนั่งในโยคะด้วยการหลับตา ลูกจะหลับแล้วลูกก็จะไม่ได้รู้สิ่งใดๆ เพราะฉะนั้นให้นั่งด้วยการลืมตา ในขณะที่ทำงานของลูกจดจำพ่อด้วยสติปัญญาของลูก ไม่มีเรื่องของหัตถโยคะในนี้ สาระของคุณธรรมจุดแรก ในขณะที่ดูแลบ้านเรือนของลูก จงรักษาสติปัญญาของลูกในโยคะอยู่กับพ่ออย่าได้เป็นผู้ที่ประมาทและทำผิด ลูกจะต้องนำประโยชน์มาให้กับตัวลูกเองและคนอื่นๆโดยการซึมซับความบริสุทธิ์ จุดที่สอง มีรายได้ในการที่จะหาอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำและในการศึกษานี้ ฌานนั้นเป็นเพียงแค่การเล่ร่อนไปทั่วไม่มีประโยชน์ในนั้น ให้คงอยู่อย่างตื่นตัวให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้ จดจำพ่อและให้ปลดเปลื้องบาปของลูก พรของบัพดาดาขอให้ลูกนั้นจงร่วมมืออยู่กับทุกๆคนโดยการทำสเตตหรือสภาพของลูกและบรรยากาศให้สูงส่งด้วยสำนึกรู้อันสูงส่งของลูก โยคะหมายถึงการอยู่ในสำนึกรู้ที่สูงส่ง ฉันดวงญาณที่สูงส่งเป็นลูกของพ่อที่สูงส่ง เมื่อลูกมีสำนึกรู้เช่นนี้ สภาพของลูกก็จะกลับมาสูงส่งได้ บรรยากาศที่สูงส่งนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาโดยอัตโนมัติในสภาพที่สูงส่ง และนั่นก็จะดึงดูดดวงญาณมากมายเข้ามาหาตัวมันเอง เมื่อไรก็ตามที่ลูกดวงญาณทำสิ่งใดๆในขณะที่อยู่ในโยคะ บรรยากาศก็ยังจะถูกทำให้ให้ความร่วมมือกับคนอื่นๆ ดวงญาณที่ร่วมมือเช่นนั้นจะได้รับความรักจากพ่อและโลก คติพจน์ในวันนี้โดยการนั่งอยู่บนที่นั่งของสภาพที่ไม่สั่นคลอน ลูกก็จะได้รับบัลลังก์ของอาณาจักรได้ อัจฉะ โอมชานติ